สวัสดีครับนะครับ สวัสดี เอฟ ซี นะครับ ช่องไอ้หนุ่มนอนนานะครับผมนะครับ แล้วก็คนที่เข้ามาดูนะครับ ช่องไอ้หนุ่มนอนนานี่แหละครับ ก็บรรยากาศพี่น้องครับ บ้านนอกคอกนาเรานะครับ นะฮะขี่รถบ้าพ่ออยู่ใส่ผมก็ลงท้ายบางหันแหล้วครับพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นหน้าปังนะครับ ของพี่น้องเนาะ ชาวอำเภอจังหารนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดนี่แหละฟังพุ่นนะพี่น้องเดี๋ยวไปไกลๆนู้นนะ ต้นยูคาเลยต้นยูคาไปก็สิเป็นแม่น้ำชีนะครับ แม่น้ำสายหลักที่หล่อเลี้ยงชีวิตนะครับของพวกเราชาวอีสานนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการประมงนะพี่น้องเนาะการเกษตรนะครับ ปลูกข้าวปลูกน้ำปลูกผักปลูกหญ้าก็ว่ากันไปนะครับเมื่อนี้ครับพี่น้องก็บ่มีหยังหลายหรอกครับก็มาเว้าสู่พี่น้องฟังคือเก่านะครับ อ่าเรื่องนะครับนี่แหละเศรษฐกิจเนาะพี่น้องเนาะรู้สึกว่ามัน มันแย่ลงครับพี่น้องนะครับเขา ได้เบิ่งข่าวพี่น้องเขาว่าเนาะ ปีหกเจ็ดนี่มันเผาว่าซั่น ปีนี้อั่นฝังว่าซั่น มันคือเว้าเป็นตาย้านแท้บุพี่น้องนะครับ เพราะว่าผู้ค้าก็ยังหนี้สินหลายอยู่ซั่นดอกนะครับยัง ไม่ไปถึงไหนเลยนะครับผมเนาะยังมีค่าใช้จ่ายอะไรหลายๆอย่างพี่น้องทุกวันนี้นะครับทำอะไรก็แล้วแต่พี่น้องจะขยันไปเท่าไหร่ก็แล้วแต่พี่น้อง มันก็ยังอยู่คือเก่าอยู่พี่น้องเอ้ยนะครับมันก็ยังบ่พอค่าใช้จ่ายนะครับ ว่าสิเป็นค่าไอ้น้ำมูกน้ำมันก็มีแต่ขึ้นเอาพี่น้อง แนวอยากแนวกินก็ขึ้นเอาขึ้นเอานี่แหละ นี่แหละครับมันเป็นปัญหาเงินเฟ้อหรือเปล่าไม่รู้นะครับเนาะก็เงินเฟ้อบ่แม่นมันเงินหลายพี่น้อง คือเราต้องใช้เงินหลายไปซื้อของหน่อยนะครับของมันแพงขึ้นนะครับภาษาเอิ้นว่าเงินเฟ้อ คันแม่นว่าบ้านเราว่าเงินเฟ้อนี่คือเงินหลาย เหมือนหาเงินง่ายประมาณนี้นะนะครับสำหรับพวกเราเว้ากันเนาะ อย่างยกตัวอย่างแบบ บ้านเราเว้ากันไปเฮ็ดงานก็ไปทางภูเก็ตจั่งซี้แหมเงินมันจั่งเฟ้อความหมายก็คือเงินมันจั่งหลายคนใช้เงินดีนะครับ มาพูดนะครับเรื่องเศรษฐกิจแล้วมันก็แย่ก็หดหู่นะครับเวลาผมเดินนะครับตลาดนัดเนาะ ไปซื้อกับข้าวอย่างเงี้ยนะครับกับข้าวแม่ค้านี่แหมแกงถุงอะไรอย่างเงี้ย ขายบ่ได้พี่น้องเอ้ยบางเที่ยก็ลิตนเพิ่นนะครับ สิซื้อซอยเพิ่นก็ได้เทื่อละถุงสองถุงแหละพี่น้องเจ้าของก็บ่มีเงินพี่น้อง ที่ซื้อซื้อสิซอยกันได้หลายปานนั้นเนาะเนาะพี่น้องเนาะ ก็ มาเว้าครับบัดอาชีพใดพี่น้องมันสิยังอยู่ได้คันเศรษฐกิจบ่ดีนะครับ ที่สามารถพออยู่ได้นะครับหรืออยู่ได้นี่ล่ะนี่ผมว่า ผมว่าอาชีพที่อยู่ได้เลยก็คืออันนึงนะพี่น้องที่เห็นอยู่นี่ล่ะ กับอาชีพอาชีพเกษตรกรนี่ล่ะครับพี่น้องก็สิบ่ร่ำบ่รวยดอกก็สิพออยู่ได้นะครับ บ่มีหนี้มีสินหลายพี่น้องเฮ็ดเกษตรแบบพอเพียงอะนะครับ เฮ็ดพอเพียงคือพอโตนะครับบ่แม่นว่าบ่เอาเงินเลยเดะพี่น้อง ยังไงมันก็ต้องใช้เงินนะครับเกษตรพอเพียงคือแบบเกษตรแบบพอตัวไม่ใหญ่เกินไปไม่เล็กเกินไปพอดีกับเจ้าของอะบริหารจัดการได้ง่ายพี่น้อง นี่นะครับบางคนพี่น้องเนาะเพิ่นมีนาหลายเพิ่นก็สิเฮ็ดหลายก็สิบ่ได้คือเก่าแล้วเพราะว่าซุมื้อต้นทุนมันสูงพี่น้อง ว่าจะเป็นค่าไถค่าน้ำมันท่อไถมันก็ต้องใช้รถเนาะพี่น้องเนาะต้องมีน้ำมันมีค่าปุ๋ยอย่างเงี้ยค่า ยาฆ่าหญ้าเนาะบางคนก็ใส่นะครับฆ่าแมลงหยังก็ว่ากันไปนะครับฮอร์โมงฮอร์โมนตัวนี้นะครับต่อไปคนสิเฮ็ดแบบพอดีผมว่านะครับมันถึงจะอยู่ได้นะครับคือบริหารจัดการได้ง่ายนะครับทำไปเยอะนะก็ไม่มีประโยชน์ใช่ไหมพี่น้องเหมือน เหมือนเขาทำนาบนหลังเราอ่ะนายทุนนะพี่น้องสังเกตบ่ อ่าทำนาบนหลังเราเหมือนให้เราทำนาเยอะๆเป็นไง ไปซื้อปุ๋ยมาจากใคร ก็นายทุนคนเดียวไปขายข้าวให้ใคร ก็นายทุนคนเดียวก็สีไปขายนู่นส่งไปออกต่างประเทศนะครับเขารวยอยู่คนเดียวอ่ะพี่น้อง เราทำกันทั้งประเทศน่ะ เขารวยอยู่คนเดียว เคยเห็นบ่พี่น้องหน้าไอ้บ้านชาวนาหลังน้อยๆพี่น้องเอ้ยแล้วบ้านคนรับซื้อเขาเด้พี่น้องเป็นจังไดว่ามันต่างกันลิบลับเนี่ยเนี่ยมันเหมือนทำนาบนหลังคนเนี่ยนะครับ อ่าแต่ว่ามันสิอยู่ได้พี่น้องคันเฮ็ดเกษตรแบบพอโตพอเพียง ปลูกผักปลูกหญ้าอยู่กินกันไปพี่น้อง แลกเปลี่ยนกันไปขายกันไปห้าบาทสิบบาทเนาะ พอได้ซื้อผงชูรสซื้อน้ำปลาไปนะครับพอได้จ่ายค่าน้ำค่าไฟอันนี้สิอยู่ได้แน่นอนผมว่า แต่ว่ามันก็ยากอยู่เด้ครับสิสิเฮ็ดจั่งซี้ได้เนาะแม่นบ่แต่เราต้องปรับตัวเนาะพี่น้องเราต้องค่อยๆปรับตัวให้มันทำให้ได้นะครับอันที่สองผมว่าสิอยู่ได้อีกอันหนึ่งก็คือช่างพี่น้องช่างตัดผมนี่ ช่างตัดผมชายนี่เพราะว่าผมเป็นผู้ชายนี่ผมมองว่า ช่างตัดผมผู้ชายนี่แม้นเศรษฐกิจบ่ดีเพิ่นก็ได้ตัดผมคือเก่า ไม่มีใครตัดผมออนไลน์ครับเนาะยังไงถ้าออนไลน์ก็คือเหมือนโทรมาตัดที่บ้านอย่างเงี้ยให้ช่างมาตัดที่บ้านผมว่า อันนี้ช่างตัดผมนี่ผมว่าอยู่ได้แน่นอนช่างตัดผมชายส่วนส่วนผมผู้หญิงเนี่ยเสริมสวยนี่ผมไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าผมไม่ใช่ผู้หญิงผมก็เลยมองไม่ออก เหมือนเหมือนไอ้เศรษฐกิจไม่ดีอ่ะพี่น้องก็ต้องตัดน่ะผมมันยาวตลอดเป็นบ่ล่ะ มันจำเป็นเลยผมว่าช่างตัดผมเนี่ย ยังไงก็อยู่ได้ครับเนาะนะครับอ่าออนไลน์จะเข้ามายังไงก็ฆ่ามันไม่ตายครับช่างตัดผมนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับที่ผมมองออกนะพี่น้องนี่คือความเห็นส่วนตัวของผมคือช่างพวก ช่างซ่อมรถนะครับรถมอเตอร์ไซค์อะไรเงี้ยรถยนต์อะไรเงี้ยเนี่ยเนี่ยเกี่ยวกับพวกการซ่อมแซมรถยนต์นะครับเนี่ย เนี่ยจะอยู่ได้พี่น้องนะครับอ่า ผมว่าสามอาชีพนี้แหละที่ผมมองผมบอกเลยว่า จังได๋ก็อยู่ได้แน่นอนครับรถห้างเนี่ย คันบ่ซ่อมมันก็ขี่บ่ได้เด้พี่น้องมันจำเป็นนะ ยางรั่วยางแตกอย่างเงี้ยมันก็ต้องปะแม่นบ่ล่ะ นะครับนี่แหละผมว่า เหมือนเหมือนออนไลน์จะเข้ามายังไงก็ช่างนะครับผมว่ามันก็ ยังจะอยู่ได้นะครับเพราะว่า คือคนต้องมีความจำเป็นนะพี่น้องเหมือน ถ้าเราจะดูอ่า YouTube มาซ่อมเนี่ยมันก็ไม่เป็นนะพี่น้อง คือเราดูแล้วเราพอรู้แต่เราไปทำงานจริงเนี่ยมันก็ไม่เหมือนเราไม่เหมือนช่างนะพี่น้อง สังเกตโลดเขาขันน็อตเนี่ย เราขันน็อตตัวเดียวนี่ เราก็ขันได้แม่นบ่พี่น้องแต่ว่าช่างขันเนี่ยเขาก็ขันได้คือกันแต่ว่าทักษะอีกความไวความอันนี้เขาอ่ะมันจะเก่งกว่าเฮาดิสังเกตเบิ่งเด้อครับบ่เชื่อ นะครับนี่แหละพี่น้องนี่อาชีพสามอย่างเนี่ยที่ผมว่าเนี่ยก็จะเป็นเนี่ย เกษตรกรเนี่ย อ่าช่างตัดผมชายอย่างเงี้ยแล้วก็ช่างซ่อมรถอย่างเงี้ย ผมว่าอยู่ได้แน่นอนนะครับอยู่ได้แน่นอนนะครับสำสำหรับเศรษฐกิจไม่ดีหรือว่าโลกออนไลน์จะมายังไงก็ช่างนะครับอยู่ได้แน่นอนส่วนการค้าการขายเนี่ยก็ก็คงจะยากพี่น้อง ไม่ว่าจะเป็นขายกับข้าวขายแนวกินนี่ผมก็ว่ายากอยู่เด้ สำหรับผมมองมองดูตลาดนะ แต่ว่าผมไม่ได้เป็นคนขายเองคือคือผมไปย่างผมอาจจะเดินแค่วันเดียวก็ได้ ผมอาจจะไม่รู้จริงนะครับพี่น้องก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ แล้วก็อ่าส่วนแบบขายแบบปลูกผักขายเองอย่างเงี้ยผมก็ว่าอยู่ได้นะครับอยู่ได้ นะ แต่อยู่แบบ ก็คือพอได้ขายได้อยู่ได้กินนะครับเนี่ย ต่อไปเนี่ยเศรษฐกิจเนี่ยมันอาจสิต้องรัดเข็มขัดหลายกว่านี้นะครับพี่น้องว่าบ่เมื่อก่อนเนี่ยเราก็ไม่ได้เดือดร้อนหรอกครับเศรษฐกิจเนี่ยผมว่า มันก็ มันก็แบบไม่ไม่หนักหนาเหมือนเหมือนหลังโควิดมาผมรู้สึกว่าเศรษฐกิจมัน มันแย่มากนะครับ แต่ไหนก็ขอให้พี่น้องสุขุสุขคนนะครับก็ สู้กันต่อไปครับกัดแข้วสู้ครับพี่น้องอย่าฟ้าวท้อครับพี่น้องทุกทุกอย่างมันจะมีทางออกของมันเสมอนะครับ พยายามใช้สติพี่น้องนะครับใช้สติแล้วก็ คิดนะครับคิดหาวิธีนะครับยังไงเราต้องปรับตัวครับเพราะว่าโลกมันเปลี่ยนเร็วมากตอนนี้นะครับหลังจากโควิดมานะครับมันเปลี่ยนเร็วอีหลีจนเฮาแบบบ่สามารถตั้งตัวได้เร็วบ่ได้บ่ทันเลยนะครับ อ่าเฮาปรับตัวบ่ทันพี่น้อง หรือว่าช่วงนี้มันโลกมันเปลี่ยนหรือเปล่าไม่รู้นะครับมันเลยให้เศรษฐกิจมันแย่ลงนะครับพฤติกรรมคนมันเปลี่ยนไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อขายการช้อปปิ้งต่างๆนะครับตลาดมันเปลี่ยนไปนะครับอีกสักพักหนึ่งผมว่ามันก็น่าสิ ปรับตัวได้ก็ต้องอยู่ให้ได้นะครับให้อยู่ไปมันได้ อ่าเดี๋ยวเราก็ชินไปเองคือเขาว่าเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> นะอยู่ไปอยู่มามันก็ชินไปเองทุกอย่างก็เป็นเรื่องปกติว่าซั่นนะครับอ้าวคลิปนี้นะครับก็ขอจบคลิปไว้เท่านี้นะครับยังไงผมก็ฝากนะครับว่าให้ทุกคนพี่น้องเอ้ยนะครับสู้ๆกัดเขียวสู้จักหน่อยพี่น้องผมก็ เมื่อยคือกันล่ะบางเที่ยก็ได้แต่ว่ามันท้อไม่ได้พี่น้องมันถอยไม่ได้ครับยังมีคนข้างหลังยังยังถ่าเฮาอยู่นะครับ บางเที่ยเมื่อยพี่น้องอยากพักหันไปเห็นลูกโอ้ย มันก็ลิโตนนะพี่น้องถ้าเฮาท้อเฮาถอยอ่ะลูกเฮาสิกินอีหยังแม่นบ่ นะครับบางเที่ยคิดเห็นหน้ามันห่าแบบ ได้ยินคำว่า ถ้าพ่อยอมแพ้แล้วหนูจะกินอะไรเนี่ยมันคนเป็นพ่อเนี่ยมันก็ต้องกัดแข้วสู้พี่น้องนะครับ เอาจังไดก็สู้ต่อไปเด้อพี่น้องเด้อนะครับขอให้ทุกคนนะครับอ่าผ่านพ้นวิกฤตเศรษฐกิจนำกันครับพี่น้องนะครับส่วนผมก็สิสู้ต่อไปคือเก่าล่ะครับเฮ็ดดินปลูกนี่ล่ะเฮ็ดคลิป YouTube ลงไปพี่น้องเนาะหามีคนติดตามหาพอได้รายได้นำเขานะครับจังไดก็ฝากนะครับช่องนี่ล่ะไอ้หนุ่มนอนนานี่แหละนะครับไอ้หนุ่มนอนนานี่เฮ็ดดินปลูกแน่นะครับพี่น้องเนาะส่งแกบดิบแกบดำนะครับว่าแต่พี่แต่น้องจ้างไปผมไปเบิดล่ะครับเนาะนะครับ ขอให้ได้เงินนะครับ เล็กๆน้อยๆก็ไปนะครับพอได้มาซื้อขนมขนมซื้ออยู่ซื้อกินนะพี่น้องนะครับ ฝากด้วยนะครับช่องนี้นะครับ เอาคลิปนี้นะครับไม่มีอะไรมากมายนะครับ ผมก็สิขอจบคลิปนี้ไว้เท่านี้แหละพี่น้องเว้าหลายจนหลงคำเว้าเจ้าของหาลังมือก็ได้เอ้าจบขอสวัสดีพี่น้องไว้แค่นี้กันนะครับเนาะสวัสดีครับ